แม่บ้านทำอะไรวันนี้ ผักอะไรนะแม่ลืมนะ อะไรโลโลใช่ไหม เขาเรียกอะไรแม่ ไม่ตอบ
สลัดโรล
เออสลัดโลตอบนะ ป๋าไม่รู้ไงป๋ากินแต่อะไรปอเปี๊ยะสดไม่เคยกินอันนี้ อ่ะลองดูดิ สวยสวยสวย
สลัดโรลค่ะ
หันหันหันหน้ามาหน่อย โอเค
เบาๆค่ะ
เบาๆนะวันนี้ โอเคอ่ะ คนละกล่องคนละกล่อง มีทูน่ามีผัก ออร์แกนิก มาดูหน้าคนหัว วันนี้แม่บ้าน ทำสลัดโลให้กินครับเช้ากินเจ ตกเย็นกินสลัดโลเบาๆครับ สวยงามครับสวยงาม ทำสวยมากแม่ทำขายได้เลยนะวางขายหน้าบ้าน เลย มีตะปูไหนพาดูดิมันถ่ายไหม กล่องสุดท้าย โอ้เกลี้ยงแล้วครับหมดละ ไม่เหลือละ เหลือแต่ผัก โอ้โห